สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Skill Code TVT วันนี้เรามาสอนทำโลโก้กัน คุณต้องมี Super Me และ Pixel Lab นะครับผม มา ตอนแรกให้คุณกดเข้าไปที่ Super Me ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียว โอเคพอคุณเข้ามาแล้วให้กดคำว่าบอยครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วให้ท่านผู้ชมแต่งตามใจชอบเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปก่อนครับ แป๊บ เดี๋ยวเจอกัน ก็ตอนนี้ผมก็ทำแต่ง skin เสร็จแล้วให้ต่อไปตรงภาพพื้นหลังนะครับ ให้คุณกดไปอันนี้ นี่ช่องว่างเปล่า กดนั้นก็กด save กดโอเค โอเค save แล้ว จากนั้นให้คุณไปที่ Pixel Lab ครับ Pixel Lab รอแป๊บหนึ่งครับ ช้าหน่อย แล้วให้คุณไปกดอันที่ เอ๊ะ เดี๋ยว ให้คุณนะเลือกเป็นสีขาวก่อน นี่ประมาณนี้ จากนั้นกดไปที่อันที่3 แล้วเลือกคำว่าเชด แล้วก็เลือกเป็นวงกลม แล้วคุณจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่คุณเลย คุณจะเอาเป็นสีน้ำเงินกับฟ้ากันเข้ากันดี เดี๋ยว นี่อ่ะ แล้วให้คุณติ๊กถูกไป หลังจากนั้นให้ครับ ให้ท่านผู้ชมกดอันที่3เหมือนเดิม อยู่หน้าจอนี้เหมือนเดิม แล้วกดอันที่2รอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นให้หารูปที่คุณทำเอาไว้ เนี่ย จากนั้นให้คุณติ๊กถูกเลย นี่จะได้แบบนี้ ให้คุณกดย่อ ให้คุณกดให้พอดีกับช่องวงกลมครับผม ลองนิดนึง ประมาณนี้ดีไหม ไว้ตรงกลางครับ อันน่า จากนั้นให้ท่านผู้ชมนะทำเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปที่เชด แล้วเลือกเป็นสีอะไรก็ได้แล้ว แต่คราวนี้เราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กดย่อ ประมาณนี้ครับ แล้วเปลี่ยนสีก่อน ผมจะเอาเป็นสีอดดำๆหน่อย เฮ้ย ดำไม่เข้า ดำไม่เข้า นั่นหนึ่งนะ ต้องเอาเป็นสีเหลืองผืนผ้า จึ๊บ จากนั้นเลือกเป็นสีอะไรดี ผมเอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน จากนั้นให้ท่านผู้ชมอ่ะกดไปที่รูปตัว A แล้วก็กดไปที่แท็กเทเออเทแล้วก็จากนั้นให้ <laughs> เขียนชื่อช่องคุณไปเลย ผมจะเอาเป็นชื่อช่องผมแล้วกัน ยาวเลย โอ้โหนึงกลับไม่พอ ต้องเคลื่อนอีกนิดนึง ให้มันพอดีครับพอดีครับ พอดีแล้ว โอเค ก็ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากไปตกแต่งเพิ่มก็กดไว้ที่อันที่ 3 แล้วกดไว้ที่อันที่ 2นะครับ ก็สามารถไปตกแต่ง ผมจะไม่ตกแต่ง ผมจะเลือกเป็นสี ตกแต่งดีกว่า เพราะว่าจะเลือกสีขาวปุ๊บต้องทำใหม่หมดเลย โอเคครับ แล้วก็จากนั้นถ้าคุณจะกดเซฟให้กดไปที่แชร์ เปลี่ยนคำว่าเป็น RPG แล้วก็ save to gallery อ้าวจะไลน์มาตอนนี้ทำไม แล้วก็แค่นี้ครับผมโฆษณาโฆษณาเมื่อกี้โฆษณาครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็แค่นี้ครับผม จากนั้น ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์นะครับผม แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง ก็ไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย